เพื่อนเด้อก็กำลัง
สวัสดีครับผม
ดำเนินการอยู่
คุณลุงถึงไหนแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ตามแน่ว่าเพิ่นอยู่ใส่คือรอเททิ้งอย่างเดียวเลย
บอก
<laughs> อย่างไรก็ต้องฮอดนี่ขึ้นนี่
ฮอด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 
ครับผม
ก็เช็คไปกับแอดชิดแล้ว
ประมาณไหน
กลับเย็นเย็นถึงเย็นเย็นแต่ไม่รู้ตอนไหน
<laughs> คงเดินทางแล้วป่านนี้เนาะ
เดินทางแล้วเดินทาง
อยู่ในระหว่างการเดินทาง
นี่ครับ
อ๋อจากนี้ฮอดแจ้งฮอด อย่างยิ่งก็ประมาณ
<laughs>
2-3 ทุ่มนี่ละ เมื่อคืนนี้ดอก นอกจากคนแวะทานข้าวกินข้าวกัน อาจจะนั่นเอง
นี่นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ทุ่งนา
ครับผม
ลุงพลนะครับ ยูทูบเบอร์เราก็จัดตัดหญ้านะครับ จัดสวน เพิ่มความสวยงามนะครับ ให้กับสวนหย่อมข้างองค์ปู่ปาริจิตนะครับ เราเดินดูบรรยากาศนะครับ นี่บรรยากาศ สดๆนะครับ ที่นาลุงพลนะครับ ข้างลานองค์ปู่นะครับ โอ้ฝนสิตกเถอะ ฝนตกดีป่ะลุงพันธุ์ ฝนตกดีป่ะ
ยังไงยังไม่ได้ตกไหน
มันต้องตกยังมือเลยป่ะ
มีมือนี่หักมาตกแห้งนะ
อ่า
ไล่ก็บ่อยากไล่
นี่นะครับบรรยากาศ เหมือนฝนจะตกนะครับ นี่ครับป้าฮันนี่นะครับ ตกว่าเป็นจะตกว่าเหมือนเรื่อง ล่มเราปะเนี่ย
ล่มซื่อๆนะ
เป็นยังซี่ตลอดวะ
เป็นอย่างนี้เลย
<laughs>
ตัวผู้มือ
ตัวนะครับ ลมแรงมากนะครับตอนนี้
ถูกฝนหลอกนะ ถูกน้ำฝนหลอกตลอด
ไม่รู้จะ ตกหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูนะครับผม ถ้ายังไงก็เดี๋ยวอัปเดต สภาพอากาศให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อ๋อ นี่เป็นทางเข้านะครับ นี่ทางเข้ารถจะเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ได้นะครับ แล้วก็มาจอดที่ลานตรงนี้นะครับ อัปเดตสดๆนะครับ ที่นาลุงพลนะครับ เวลานี้6 โมงนิดๆนะครับ 6 โมงนิดๆกำลังจะทุ่มหนึ่งแล้ว โอ้จะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่มืดนะครับ FC ครับสาธุสาธุสาธุ องค์ปู่ปาริจิต แจ๋ว สวยงามนะครับ กำลังจัด เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ทรายนะครับ เตรียม ลงทรายปูตัวหนอนนะครับ สวยงามนะครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เก็บภาพไปลงในเพจนะครับ ฝากแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผม ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ MU9 นะครับ ทางแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ เก็บภาพสวยๆไปลง ให้กับ FC ได้รับ ชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม องค์ปู่ปาริจิตนาคราช ช่วงตะวันกำลังลับขอบฟ้านะครับจะสวยงามนะครับ กว้างแล้ว ก็ทีมงานของลุงพลป้าแตนครับก็กำลังเดินทางกลับเนาะน่าจะถึงเย็นๆค่ำๆนะครับค่ำๆแล้วมันเย็นแล้วน่าถึงค่ำๆแล้วครับ มาอัปเดต สถานการณ์นะครับที่ จำปาดงนะครับเอ็มก็เพิ่งเลิกงานก็มาเลยดิ่งมาเลยนะครับผม บรรยากาศสดๆ ก็มีของนะครับมาเซอร์ไพรส์น้ำมนต์นะครับเซอร์ไพรส์น้องน้ำมนต์ เห็นน้ำมนต์บ่นอยากเล่นนะครับเอ็มก็เอามาด้วยนะครับอาทิตย์นี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับ เป็นถุงกอล์ฟนะครับถุงไม้กอล์ฟเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับ เซอร์ไพรส์น้ำมนต์นะครับเนี่ย เป็นชุดไม้ของเอ็มนะครับที่เอาไว้เล่นกับ เจ้านายนะครับที่ค่ายนะครับเดี๋ยวจะมา ชวนน้ำมนต์ไปเล่นนะครับอยู่3วันนี้ก็รอดูนะครับว่าเราจะไปกันวันไหน เป็นชุดไม้พร้อมออกรอบนะครับชุดนี้ เดี๋ยวน้ำมนต์ยิ้มแน่เลยนะครับพอน้ำมนต์เห็น ก็เดี๋ยวไปเล่นนะครับไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ3วันนี้ ซึ่งสนาม จะอยู่ที่หลังโรงเรียน ของพี่โอมกับพี่น้ำมนต์นะครับก็คือโรงเรียนมัธยมวานอนนะครับจะมีสนามกอล์ฟนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งน้องก็เรียนนะครับเรียนวิชากอล์ฟมีคุณครูสอนเนาะเอ็มก็ได้พูดคุยกับน้องน้ำมนต์นะครับซึ่ง อาทิตย์ที่แล้วนะครับน้องบอกว่าอยากเล่นเนาะเอ็มก็เลยเอาไม้มาด้วยนะครับอาทิตย์นี้ชุด เป็นชุดออกรอบนะครับพร้อมตีนะครับ ครับบรรยากาศสดๆล่าสุดรับรองมนต์ เดี๋ยว โอเคนะครับอัปเดตล่าสุดครับสวัสดีครับ